สวัสดีครับ นี่คือคลิปรีวิวเต็มของ Galaxy Buds สาม FE นะครับ นี่เป็น Galaxy Buds รุ่นเล็กสุดในตระกูล Galaxy Buds สาม Series นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาก็มีการตัดลดทอนสเปคบางอย่าง ลดความพรีเมียมลงเพื่อให้มันทำราคาได้เข้าถึงทุกคนได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จริงๆ ต้าใช้งานหูฟังตัวนี้มาเกือบๆจะ สอง สัปดาห์แล้วนะครับ ใส่ทั้งการทำงานทั่วๆไปใส่ออกกำลังกายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกดีแค่ไหน คุ้มค่าไหมกับเงินที่ต้องเสียตังค์ไปประมาณ สี่พัน ต้นๆ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันซื้อจริงๆก็ สามพัน กว่าบาทนะ แต่ว่าโอเคแหละ นั่นคือราคาลด ซึ่งเดี๋ยวต้าแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเช่นเคยในเรื่องของตัวการสั่งซื้อแบบ Official นะครับ แต่ว่าการใช้งานเต็มจะเป็นอย่างไร คุณจะชอบหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้ต้าเล่าให้ฟังครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับสำหรับทรงของ Galaxy Buds สาม FE เนี่ยตัวเคสชาร์จจะมีหน้าตาแทบจะเหมือนกันกับ Galaxy Buds สาม Pro รุ่นท็อปของเขาเลยนะครับคือมาในสไตล์เดียวกันแบบเป๊ะๆนะจะต่างกันแค่ตัววัสดุที่ตัว FE เนี่ยเขาจะเลือกใช้ผิวสัมผัสเป็นแบบด้านนะครับข้อดีของแบบด้านก็คือเวลาจับถือเนี่ยมันก็จะไม่เป็นรอยนิ้วมือนะแต่ว่าแน่นอนถ้าพูดถึงเรื่องของความพรีเมียมเรื่องของ finishing ในการจับหรือว่าสัมผัสเนี่ยก็จะสู้ตัว Pro ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ถูกลดทอนลงมานะ ส่วนสีของ Galaxy Buds สาม FE ก็จะมีให้เลือก สอง สีครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีเทานะ ซึ่งสีที่ต้าได้มารีวิวก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวต้าชอบสีเทา เพราะว่าถ้าเรามองไปที่ตัวเคส ตัวฝา หรือว่าตัวก้านหูฟังด้านในเนี่ยเขาจะเล่นลักษณะของสีเป็นแบบสี two-tone ก็คือสีเทาตัดกับสีดำซึ่งก็ดูลงตัวแล้วก็ดูเท่อยู่เหมือนกันครับและจุดที่ต้าชอบของเคสชาร์จตัวนี้ก็คือบริเวณฝาหรือว่าบริเวณบานพับเนี่ยเขาเลือกทำวัสดุเป็นแบบโปร่งแสงนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะมองเห็นตัวหูฟังที่เก็บอยู่ด้านในเคสได้เลย ซึ่งมันมีหูฟังไม่กี่รุ่นในตลาดที่ดีไซน์ประมาณนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ Samsung ก็รู้สึกว่าดูดีดูเท่นะครับ รวมถึงตัวบานพับบอกเลยว่ามีความหนืดที่ดูพรีเมียมมากพรีเมียมที่สุดเลยในบรรดาหูฟังราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทเท่าที่ต้าจับมาในปีนี้นะครับ คือบานพับเนี่ยน้ำหนักมันดีมากๆอ่ะ มันหนืดแบบรู้สึกดีนะครับ คือบานพับมันหนืดดียิ่งกว่า AirPods Pro สอง ที่ต้ามีอีกอ่ะ คือบานพับของ AirPods Pro สอง ยังไม่ได้ให้ความรู้สึกพรีเมียมเท่ากับตัวนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่า Samsung ทำบานพับรุ่นนี้มาได้ดีแล้วก็แข็งแรงมากๆครับส่วนบริเวณด้านล่างครับก็จะมีพอร์ตที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C มาให้ แล้วก็มีปุ่มสำหรับ Pairing Mode มาให้ก็จะอยู่บริเวณขวาล่างนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน Samsung เนี่ย ถ้าสมมุติเปิดเคสชาร์จแล้วมันไม่เจอบลูทูธก็ กดปุ่มด้านล่างค้างไว้ก็จะเป็นการเข้าสู่ pairing mode นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้งานกับ Samsung หรือว่า device ที่อยู่ใน ecosystem ของ Samsung อยู่แล้วเนี่ย แค่เปิดฝามันก็จะเด้ง pop up หน้าต่างการเชื่อมต่อให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ครับในส่วนของตัวก้านหูฟังเนี่ยในการหยิบออกมาจากกล่องก็หยิบได้ค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็ตัวก้านหูฟังเนี่ยเขาก็จะมีดีไซน์ที่มาในลักษณะของหูฟังแบบ in-ear ที่มีก้านนะครับ คือเราไม่ค่อยคุ้นชินกับหูฟัง Samsung เนาะ เพราะว่า Galaxy Buds ใน generation ก่อนๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบหูฟังทรง bud อะที่มันไม่มีก้านนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย Samsung ปรับดีไซน์ให้มันมีก้านแล้ว แล้วก็เขาใช้ชื่อว่าดีไซน์ทรง brace นะ ก็จะมีความใกล้เคียงกับตัว Galaxy Buds สาม Pro รุ่นพี่ของเขาเลยนะครับ แต่ว่าจะต่างกับตัว Pro เนี่ยที่มันไม่มีตัวไฟบริเวณข้างหู แล้วก็วัสดุมันจะเป็นแบบด้านนะครับ ไม่ได้เป็นเงาเหมือนรุ่นพี่นะ นอกนั้นก็แทบจะเหมือนกันเลยในแง่ของหน้าตานะครับ แล้วก็ในส่วนของการสวมใส่เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยใส่สบายมากๆนะครับ อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะว่าใส่สบายมากๆ ในหูฟังราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ คือใส่สบายกว่า Galaxy Buds ตัวอื่นที่ต้าเคยลองแบบเยอะพอสมควรอ่ะ คือหูฟังที่เหมาะกับหูต้าเนี่ยต้องเล่าแบบนี้ว่ามันมีไม่กี่ตัว ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยถ้าจะให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายสุดก็คือ เอ่อ AirPods Pro สอง ตัวนี้นะครับ คือ AirPods Pro สอง เนี่ยเป็นหูฟังที่ใส่เข้าไปแล้วรู้สึกสบาย เวลาใส่นานๆก็ไม่เจ็บหู ไม่ได้รู้สึกว่ามันเข้าไปเยอะ คือระยะ insertion depth หรือว่าระยะของหูฟังแบบ in-ear ที่เข้าไปในหูเนี่ย ระยะของ AirPods Pro สอง มันเข้าไปได้แบบกำลังดีนะครับ ไม่ได้มากไปไม่ได้น้อยไป ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับตัว Galaxy Buds สาม fe ตัวนี้ที่เวลาใส่เข้าไปอ่ะมันให้ feel เหมือน AirPods Pro สอง เลย ซึ่งถือว่าดีมากๆนะ และในส่วนของการตั้งค่าหูฟังเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าตัว ear tip ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมัน fitting พอดีกับหูของเราหรือเปล่า ถ้า fitting พอดีเนี่ยยังไงก็สวมใส่สบาย แล้วก็จากที่ต้าไปลองใส่ออกกำลังกายมาเนี่ยไม่หลุดเลยนะครับ ใส่วิ่ง สาม โลเนี่ยไม่หลุดแน่ๆ ลองเขย่าหัวลองอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไม่หลุดนะครับ ถือว่าทำการบ้านในแง่ของการสวมใส่มาได้ดีมากๆ อันนี้คือเป็นจุดที่ชอบที่สุดของหูฟังตัวนี้เลยก็คือเรื่องของการสวมใส่นั่นเองครับ ทีนี้ในส่วนของการควบคุมหูฟังเนี่ยก็มี gesture การควบคุมมาให้ค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกด หนึ่ง ครั้งเพื่อ play แล้วก็ pause content นะครับ กด สอง ครั้งเพื่อข้ามเพลง กด สาม ครั้งเพื่อย้อนกลับ แล้วก็บริเวณ gesture ของก้านหูฟังเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนสไลด์ขึ้นเพื่อเพิ่มเสียงหรือว่าสไลด์ลงเพื่อลดเสียงได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวสัมผัสหรือว่าตัว touch control เนี่ยมันจะอยู่บริเวณด้านหลังของก้านนะ อาจจะต้องใช้นิ้วโป้งในการควบคุมนะครับ คือตอนที่ต้าใช้งานครั้งแรกอะต้าก็เลื่อนจากข้างหน้าใช่ป่ะ เพราะว่าชินกับ AirPods แล้วแบบเลื่อนข้างหน้าแล้วแบบ เอ๊ะทำไมมันไม่ติดวะอะไรเงี้ย จริงๆแล้วคือมันต้องเลื่อนจากด้านหลังนะครับ ก็ตำแหน่งก็คือใช้นิ้วโป้งควบคุมอะง่ายที่สุดนะครับ ขอพูดถึงเรื่องของการควบคุมเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือตัว Galaxy Buds สาม fe หรือว่า Galaxy Buds ใน Generation ใหม่ๆเนี่ย ตั้งแต่อัปเดต One ยู ไอ แปด มา คุณไม่ต้องไป setting บน Galaxy Wearable แล้วนะครับ คุณสามารถที่จะ setting ในการตั้งค่าโทรศัพท์ได้เลยนะครับ คือถ้าคุณเชื่อมต่อแล้วอะถ้ากด setting ในเครื่องเนี่ย มันก็จะขึ้นแถบเมนู Galaxy Buds ขึ้นมาเลย ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าผ่าน setting ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าแค่จะกดเปิดปิดระบบ เอ เอ็น ซี ปรับเปลี่ยนการ setting เล็กๆน้อยๆเนี่ย คุณก็แตะค้างที่ตัว Control Center นะครับ ตรงรูปที่เป็นเสียงอะกดค้างไปปุ๊บ ก็จะสามารถที่จะเลือกการตั้งค่าได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปในแอปให้วุ่นวายนะ อันนี้ก็ถือว่าสะดวกดีอยู่เหมือนกันครับ และหูฟังตัวนี้ก็มีตัว Auto Pause มาให้ด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าเราฟังเพลงอยู่แล้วมีคนมาคุยกับเราอะไรเงี้ย แล้วเราอยากจะถอดหูฟังเพื่อไปคุยกับเขาเนี่ย ตัวคอนเทนต์หรือว่าเพลงเนี่ยจะหยุดให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของการกันน้ำหูฟังตัวนี้ก็รองรับถึง ไอ พี ห้าสี่ นะ ก็คือสามารถใส่ออกกำลังกายได้ โดนเหงื่อได้ แล้วก็อาจจะใส่ลุยฝนได้บ้างพรำๆนะครับ ก็สามารถทำได้สำหรับหูฟังตัวนี้ครับ ทีนี้ในส่วนของคุณภาพเสียงครับ หูฟังตัวนี้มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ แล้วก็มี Audio Codec มาให้ สาม ชนิดครับ ได้แก่ เอส บี ซี เอ เอ ซี แล้วก็ เอส เอส ซี หรือว่า Samsung Seamless Codec นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ครับ หูฟังตัวนี้เนี่ย ถ้าเปิด เอ เอ็น ซี สามารถใช้งานได้ยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าปิด เอ เอ็น ซี เนี่ยจะใช้ได้สูงสุด สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ส่วน driver ของหูฟังครับ มีมาให้ หนึ่ง ตัวใช้เป็นแบบ Dynamic Driver นะครับ ส่วนขนาด driver เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลลิเมตร ซึ่งแนวเสียงของหูฟังตัวนี้เนี่ยจะเป็นในลักษณะของหูฟังทรงแบบ V shape นะครับ ก็คือจะเน้นในเรื่องของเสียงเบส แล้วก็เสียงย่านสูงที่ค่อนข้างเป็นประกายนะครับ เสียงกลางจะไม่ได้เด่นมากนะ คือเสียงนักร้องเนี่ยหรือว่าเสียงลายกีตาร์เนี่ยจะไม่ได้เด่นไม่ได้พุ่งออกมาอย่างรู้สึกได้นะครับ ถามว่าเอ้ยต้าเอาอะไรมาวัดนะ คือต้าไม่ได้มีเครื่องมือไง แล้วถามว่าเอ้ยเราจะอธิบายเสียงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นต้าก็ขออนุญาตเทียบกับ AirPods Pro สอง ที่ต้ามีนะครับ ซึ่งหูฟัง Galaxy Buds สาม FE เนี่ยถ้าเทียบกับ AirPods Pro สอง เนี่ย เบสจะมีความ punchy มากกว่า ก็คือเน้นในเรื่องของเสียงเบสมากกว่านะครับ เบสจะรู้สึกว่ากระแทกกระทันประมาณหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้กระแทกหรือว่าไม่ได้ต่อยเราแบบบวมเหมือนกับหูฟังที่เน้นเบสไปเลยอย่าง Baseus หรือว่า Anker Soundcore อย่างเงี้ย พวกนั้นเนี่ยจะเบสหนักกว่าตัวนี้นะครับ แต่แน่นอนว่าการที่เบสหนักมากๆเนี่ย เวลาฟังนานๆมันล้าหูนะ Samsung เนี่ยไม่ได้มีเบสหนักขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็มีมาให้พอรู้สึกมากกว่า AirPods Pro สอง นะครับ ส่วนย่านเสียงกลาง อันนี้ก็ต้องบอกว่า เสียงนักร้องเนี่ยจะไม่ค่อยใสไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่จากที่ลองฟังนะครับ ด้วยความที่มันเป็นหูฟังในสไตล์ของ V-shape เพราะฉะนั้นย่านเสียงกลางอาจจะไม่ได้ฟังสนุกมากมายนักสำหรับหูฟังตัวนี้ แล้วก็เสียงสูงต้าว่าถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับหูฟังในงบประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะครับ เสียงสูงค่อนข้างขึ้นได้สูงนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอาการแตกปลายนะ คือเสียงย่านเสียงสูงเนี่ยถือว่าค่อนข้างเอาอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะ setting ในส่วนของ อี คิว ได้นะครับ เพื่อนๆชอบ อี คิว ไหน preset ไหนก็สามารถที่จะเลือกได้เลย หรือว่าจะ custom อี คิว ก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังก็คือเรื่องของการ custom อี คิว เนี่ยต้ารู้สึกว่าในการตั้งค่า อี คิว ของ Samsung เนี่ยมันมี preset มาให้ custom น้อยนะครับ คือเรา custom ได้แค่หนึ่ง หนึ่งอันอะถ้าเป็นหูฟังยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะได้ หนึ่ง อัน สอง อัน หรือมากหน่อยก็ สาม อันใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยมันได้แค่ หนึ่ง อันนะซึ่งมันรู้สึกว่าเออน้อยไปนิดนึงนะครับบางทีเราอยากจะสลับการปรับ อี คิว ให้มากกว่านี้ ก็ต้องมานั่งแบบจูนใหม่อะเออก็รู้สึกว่าก็เป็นข้อเสียของการตั้งค่าหูฟังตัวนี้ที่อยากจะเล่าให้ฟังครับส่วนเรื่องของระบบตัดเสียงรบกวนหรือว่าตัว เอ เอ็น ซี ก็เป็นจุดเด่นของหูฟังตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เนี่ยมีมาให้ทั้งระบบตัดเสียงรบกวน แล้วก็ระบบรับเสียงภายนอกหรือว่าตัว ambient mode นะครับระบบตัดเสียงของเขาเนี่ยสามารถที่จะเลือกระดับความเข้มได้ว่าแบบเอ้ยคุณจะรับเสียงเข้ามามากน้อยแค่ไหน หรือว่าคุณจะตัดเสียงมากน้อยแค่ไหน ซึ่งคุณสามารถ custom ได้ถึง ห้า ระดับนะครับคือการตัดเสียงรบกวนของหูฟังตัวนี้เนี่ยตามสเปคมันตัดเสียงได้ประมาณ สามสิบสอง เดซิเบลถ้าปรับสุดนะครับจากที่ได้ไปลองทดสอบมาเนี่ยเดินข้างถนนเนี่ยถือว่าเคลียร์เสียงรอบข้างออกไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคืออาจจะไม่ได้ดีที่สุดในกลุ่มหูฟัง rate ราคาประมาณนี้แต่ถือว่าทำได้ดีแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ ส่วน Ambient Mode หรือว่าตัว Transparency หรือว่าการรับเสียงภายนอกเข้ามาเนี่ย อันเนี้ยเป็นหนึ่งในจุดที่ทำได้ดี และเป็นหนึ่งในจุดที่ต้าชอบรองลงมาหลังจากเรื่องของความใส่สบายนะครับ คือ Transparency Mode ของ Samsung อ่ะพัฒนาไปไกลพอสมควรอ่ะ คือในเจเนอเรชันก่อนๆมันไม่ได้ดีขนาดนี้นะไอไอตัวไมโครโฟนรับเสียงอ่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยทำได้ดีมากครับ มันรับเสียงภายนอกเข้ามาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับ คือเสียงรถที่วิ่งผ่านนะครับ หรือว่าเสียงมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านจากซ้ายไปขวาเนี่ย มันมัน transition เสียงได้แบบซ้ายไปขวาหรือว่าขวาไปซ้ายของเราอะได้ได้ดีมากๆนะครับ คือเป็นธรรมชาติใกล้เคียง AirPods Pro สอง เลยนะครับ คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า AirPods Pro สอง เนี่ยเป็นหนึ่งในหูฟังที่มีระบบ เอ เอ็น ซี ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดในโลกขนาดนั้น แต่ทั้งการตัดเสียงแล้วก็การรับเสียงของ AirPods Pro สอง ทำได้ดี ซึ่ง แน่นอนว่าต้าใช้ AirPods Pro สอง อยู่ ต้าก็จะรู้ว่าความสามารถของมันเนี่ยอยู่จุดไหนนะครับ ตัว Galaxy Buds สาม F E เนี่ยด้วยความที่ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งเนาะมันก็ทำได้ใกล้เคียงกับ AirPods Pro สอง ในแง่ของการรับเสียงเลยนะครับแต่ว่าถ้า AirPods Pro สอง อ่ะรับเสียงได้คือเต็ม สิบ ตัวเนี้ยเอาไป แปดจุดห้า ถึง เก้า เลย คือมันแบบอีกนิดนึงมันจะเท่า AirPods Pro สอง แล้วในแง่ของการรับเสียงนะครับ เป็นธรรมชาติมากนะครับ ต้าลองไปใส่วิ่งเนี่ยตอนเช้าๆใช่ไหมครับ มันก็จะมีคนขับรถออกไปทำงานอะไรเงี้ย ต้าก็จะได้ยินเสียงรถยนต์ที่ขับผ่าน แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยนะครับ สามารถที่จะรู้ระบุตำแหน่งได้ว่ารถจะมาจากด้านหลังมาใกล้ถึงหรือยังอะไรเงี้ย คือลีเนียร์มาก โอเคครับ อันนี้คือเสียงจากไมโครโฟนของ Galaxy Buds สาม FE นะครับ ตอนนี้ต้าอยู่ข้างๆ Central World นะ แล้วก็ข้างถนนนะครับ ก็จะมีเสียงรถ เสียงแตรนะ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นเสียงที่แบบน้อยเยอะมากๆนะ ก็มาดูกันว่าคุณภาพเสียงนะครับในการพูดคุยจากไมค์สนทนา หก ตัวเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างกับรุ่นนี้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนฟีเจอร์เพิ่มเติมที่น่าสนใจเนี่ยก็หูฟังตัวนี้ทำได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าขอพูดถึงฟีเจอร์แรกก่อนก็คือหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถเรียก Gemini หรือว่าผู้ช่วยอัจฉริยะขึ้นมาได้เลยนะครับ โดยการแตะค้างที่หูฟังข้างใดข้างหนึ่งตามที่เรา setting ไว้นะครับ อย่างของต้าเนี่ย setting ไว้หูฟังข้างซ้ายใช่ไหมกดค้างปุ๊บก็จะเรียก Gemini ขึ้นมาแล้วเราก็สามารถที่จะพูดคุยตอบโต้กับ Gemini ได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าสะดวกดีนะ ไม่ต้องกดผ่านสมาร์ทโฟนอีกต่อไปนะครับ เรียกได้เลยนะ ถ้าคุณอัปเดตเป็น One ยู ไอ แปด หรือว่า Android สิบหก แล้วนั่นเองครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อันนี้ต้ายังไม่ได้ลองนะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปต่างประเทศนะครับ ก็คือตัว Interpreter หรือว่าตัวล่ามแปลภาษาที่เราสามารถที่จะเรียกผ่านหูฟังตัวนี้ แล้วก็พูดคุยแปลภาษาได้เลยแบบเรียลไทม์นะครับ แต่ว่าต้อง remark ไว้นิดนึงว่ามันจะใช้งานได้เฉพาะสมาร์ทโฟน Samsung ที่รองรับฟีเจอร์ Interpreter นะครับ ก็คือพวก Galaxy S Series Galaxy ซี โฟร์ C Flip พวกนี้สามารถที่จะใช้งานได้ หรือว่า Galaxy Tab บางตัวที่มี Interpreter ก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก A Series เนี่ย อันนี้อาจจะยังใช้งานไม่ได้นะ อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ ส่วนระบบเสียง Audio สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่า Spatial Audio เนี่ยก็มีมาให้นะครับ ถ้าใครต้องการฟัง Spatial Audio เนี่ยก็สามารถใช้งานหูฟังตัวนี้ได้ อย่าง Spotify รองรับนะครับ ใครชอบเปิดแบบเสียงแบบเหมือนชอบฟัง Live Acoustic อ่ะ เหมือนนั่งอยู่ในฮอลล์เนี่ยก็ลองเปิดตัว Audio สามหกศูนย์ ตัวนี้ลองได้เหมือนกันครับ แล้วก็สำหรับสายเล่นเกมครับ ตัวนี้ก็มีฟีเจอร์ game mode มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำการกดเปิดในการตั้งค่าก่อนนะ ซึ่งถ้าเรากดเปิดแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะลดในส่วนของ latency ลงมานะครับทำให้รับส่งข้อมูลได้ไวขึ้น ตัวความหน่วงหูฟังก็จะน้อยลง แต่ว่า quality ของเสียงก็จะลดลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นสายเล่นเกมก็ค่อยมาเปิด แต่ว่าถ้าอยากจะกลับไปฟังเพลงก็ปิดจะดีกว่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ต้าอยากจะให้เพื่อนๆที่ใช้ Samsung เนี่ยมาใช้หูฟังตัวนี้เป็นเพราะว่าเวลาเราใช้งานอยู่ใน Ecosystem เดียวกันแล้วเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนๆใช้งาน Galaxy Tab อยู่แล้วมีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาจากสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเราสามารถไปรับสายจากสมาร์ทโฟนของเราแล้วมันก็จะสวิตช์ไปใช้ตัวหูฟังได้เลยทันทีนะครับหรือว่าในกรณีนึงเราใช้งานมือถืออยู่แล้วอยากจะสลับไปใช้แท็บเล็ตไว้ดูหนังเนี่ยมันก็จะ auto switch ทันทีนะครับอะไรที่อยู่ใน Ecosystem เดียวกันเนี่ยเวลามัน control มันจะทำงานได้อย่าง seamless นั่นเองครับ อ่ะทีนี้เรามาสรุปการใช้งานของหูฟังตัวนี้กันดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยค่าตัว สี่ พันสองร้อยเก้าสิบ บาทที่เป็นราคาเต็มนะ แต่ว่าถ้าซื้อจริงๆเนี่ย สามพัน กลางๆซื้อได้นะครับ เดี๋ยวต้าทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ใต้ description นะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณซื้อได้ในราคา สามพัน กว่าบาทเนี่ย ถือว่าเป็นหูฟังที่คุ้มค่ามากๆตัวหนึ่ง ถ้าคุณให้ความสำคัญในแง่ของการสวมใส่ที่สบายเนี่ย หูฟังตัวนี้ใส่สบายมากๆนะครับ มันไม่ได้ใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแน่นหูหรือว่าใส่สักพักแล้วปวดหูอ่ะ คือมันเป็นหูฟังที่ใส่สบายใกล้เคียงกับ AirPods อ่ะ เออ คือ AirPods มันขึ้นชื่อเรื่องความใส่สบายอยู่แล้วใช่ไหม คือหูฟังตัวนี้ทำได้ใกล้เคียงกันเลย ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ในแง่ของคุณภาพเสียง ถือว่าเป็นหูฟังที่ฟังสนุก เพราะว่าเป็นหูฟังในลักษณะเสียงแบบ V-shape นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบ เอ เอ็น ซี ถือว่าทำได้ดีในแง่ของการตัดเสียง แต่ว่าถ้าจุดที่ดีกว่าก็คือเรื่องของการรับเสียง หรือว่า transparency เนี่ย อันนี้คือทำได้ดีและเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวต้าทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ละกันนะครับ ใครซื้อมาแล้วก็ลองมาแชร์กันใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณใช้งานสมาร์ทโฟน Samsung อยู่แล้วต้า recommend ให้คุณซื้อครับสำหรับหูฟังตัวนี้ หรือว่าถ้าใครไม่ได้ใช้ Samsung ก็ซื้อไปใช้ได้ครับ แต่ว่าบางฟีเจอร์จะถูกลดทอนออกไปนะ ก็ประมาณนี้ครับ